OPPO Find เอ็น ห้า โชว์ความบางสุดเทพผ่านภาพทีเซอร์นะครับ มาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Elite รุ่น เจ็ด Core ครับ ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับสมาร์ทโฟน OPPO Find เอ็น ห้า นะครับ แล้วก็ OnePlus Open สอง เผยให้เห็นการพัฒนาความบางของตัวเครื่องที่น่าประทับใจนะครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นี้นะครับ ทั้ง สอง รุ่นเลย จะมาพร้อมกับความหนาและความบางที่สุดในโลก เมื่อกางบานพับออกมาจะอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่ มิลลิเมตรเท่านั้น หรือประมาณครึ่งหนึ่งของ iPhone นะครับ และบางเท่ากับบัตรเครดิต สี่ ใบเนี่ยวางซ้อนกันเท่านั้น โดยยังรักษาประสิทธิภาพสูงด้วยชิป Snapdragon แปด Elite รุ่น เจ็ด Core นะครับ และยังทำคะแนน Geekbench เนี่ยได้สูง แม้ว่าประสิทธิภาพจะต่ำกว่าเวอร์ชันแปด Core เล็กน้อยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เห็น Find เอ็น ห้า เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่กว่า Find เอ็น สาม ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งจะช่วยให้สามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น แม้จะมีการลดขนาดของตัวเครื่องให้บางลงมากขึ้นครับ ส่วนการเปิดตัวเนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ในประเทศจีนนะครับ แล้วก็ OnePlus Open สอง ซึ่งเขาจะใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับในตลาดทั่วโลก โดยที่จะจัดขึ้นในเดือนมีนาคมนะครับในกรุงบาร์เซโลนา ทั้งนี้นะครับ OPPO Find เอ็น ห้า และ OnePlus Open สอง เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสมาร์ทโฟนแบบพับได้นะครับ ที่ทำลายขีดจำกัดด้านความบางและประสิทธิภาพของชิปเซ็ต โดยมอบประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ใช้เลยครับ